สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิกาคันธาใจนะคะ ตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพชำนาญการ ได้รับหน้าที่เป็นนจพ.ของศูนย์บริการสาธารณสุขลำปางหลวง ซึ่งปีนี้เราได้รับการจ้างงาน คนพิการมาตรา 35 นะคะจำนวน 7 คนนะคะ ซึ่ง ดิฉันได้รับการดูแลคนพิการทั้งหมด 5 คนนะคะ และอีก 2 คนนะคะ เป็นผอ.สันติพงศ์ศิลปะสมบูรณ์นะคะ เป็นผู้ดูแลซึ่งปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่เทศบาลตำบลลำปางหลวงนะคะ ซึ่งทั้ง 5 คนที่ปฏิบัติงานที่ศูนย์บริการสาธารณสุขลำปางหลวงนะคะ มีดังนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรามิกาหลงชัย พนักงานทั่วไป พิการด้านการเคลื่อนไหว ได้รับการจ้างงานจากบริษัทโอลิมปัสออยล์จำกัดค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางเพ็ญเพ็งคำมา ตำแหน่งผู้ช่วยเหลือคนไข้ ความพิการด้านการเคลื่อนไหวค่ะ ได้รับการจ้างงานจากบริษัทโอลิมปัสออยล์จำกัดค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายพิวัฒน์ พาลแก้วตำแหน่งผู้ช่วยช่าง ความพิการทางด้านการเคลื่อนไหว ได้รับการจ้างงานจากบริษัทโอลิมปัสออยล์จำกัดมหาชนครับ
สวัสดีครับ ผมนายธงชัยเชี่ยวทาน ตำแหน่งช่าง COC ประจำศูนย์ สาธารณสุขลำปางหลวงครับ การด้านพิการ ด้านเคลื่อนไหวครับผม ได้จ้างงานบริษัทมอนโดลิสอินเตอร์เนชั่นแนลประเทศไทยจำกัดครับ
สวัสดีครับผมอดิศร อินทรักษ์ พนักงานทั่วไป ศูนย์บริการสาธารณสุขลำปางหลวงความพิการด้านการเคลื่อนไหวได้รับการจ้างงานจากบริษัทมอนเดลิส อินเตอร์เนชั่นแนลประเทศไทยจำกัดครับผม
ค่ะจากที่เราได้แนะนำตัวไปนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็น สิ่งที่ผู้พิการอยากบอกกับบริษัทนะคะ ถึงคุณค่าที่เขาได้เข้ามาทำงานในศูนย์บริการสาธารณสุขลำปางหลวงนะคะ
จากที่ดิฉันได้รับการจ้างงานทำให้ดิฉันได้มีความรู้ด้านการงานและเรื่องสุขภาพเพิ่มมากขึ้น อีกทั้งการที่ได้รับการจ้างงานทำให้ดิฉันได้มีรายได้มาเลี้ยงดูพ่อแม่ เรื่องราวที่ดิฉันประทับใจ คือดิฉันประทับใจนจพ.และเจ้าหน้าที่ใน ที่ทำงานค่ะ โดยเฉพาะนจพ.ที่ดูแลดิฉันเป็นคนใจดี คอยบอกและสอนงานดิฉัน หากสิ่งไหนที่ไม่เข้าใจ ก็สามารถถามได้โดยไม่ต้องรู้สึกอึดอัดใจ อีกทั้งยังให้ความรู้สึกเป็นกันเองในเวลาร่วมงาน จึงทำให้ดิฉันรู้สึกสบายใจและมีความสุขในการทำงานค่ะ การเข้าร่วมโครงการ 70 วันมหัศจรรย์ของฉันทำให้ดิฉันมีร่างกายสุขภาพที่ดีขึ้น การออมเงินดิฉันจะเก็บออมเดือนละ 500 บาท และอาชีพเสริมที่ดิฉันทำคือการหาเก็บของเก่าขายค่ะ ส่วนงานสังคม ส่วนการเข้าร่วมสังคมของดิฉัน เวลามีงานบุญหรืองานศพในชุมชน ดิฉันก็จะไปช่วยล้างจาน หั่นผัก เตรียมผักเป็นต้นค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางเพ็ญ เพ็งคำมา ตำแหน่งผู้ช่วยเหลือคนไข้ จากการที่ได้รับการจ้างงานทำให้ดิฉันสามารถช่วยหน่วยงาน ดิฉันได้เรียนรู้เรื่องการวัดความดันดูแลคนไข้ และด้านสุขภาพ มากขึ้นค่ะ การที่ดิฉันได้ทำงานทำให้ดิฉันมีรายได้จุนเจือครอบครัว และทำให้ความเป็นอยู่ครอบครัวดีขึ้น เรื่องราวที่ดิฉันประทับใจสามารถช่วยเหลือสามารถหาเงินด้วยตัวเองส่งลูกเรียนหนังสือค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายธงชัยเชื้อเมืองพาน ตำแหน่งช่าง COC ประจำศูนย์บริการสาธารณสุขลำปางหลวง ผมได้มาทำงานที่ศูนย์บริการสาธารณสุขลำปางหลวง ได้มีโอกาสภาคภูมิใจได้ซ่อมรถเข็นคนพิการต่างอำเภอ ที่มีความสุขมากและได้งานซ่อมต่างๆประจำศูนย์บริการสาธารณสุขลำปางหลวง ได้เข้าร่วมโครงการ 70 วัน มหัศจรรย์ผมมีความเปลี่ยนแปลงร่างกายแข็งแรง และได้มีความรู้ด้านการกินมากขึ้นครับ ด้านแบ่งปันได้เข้าร่วมโครงการวันละ 10 บาทของโครงการคนกลุ่มคนพิการ ต้องมีงานทำ ด้านอาชีพเสริม ผมได้ขับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ด้านเก็บออมผมได้เก็บเดือนละ 500 บาทฝากไว้ให้ลูกเรียนหนังสือในตอนโต และส่วนหนึ่งใช้จ่ายในครัวเรือนครับ ขอขอบคุณบริษัท วันเดอร์ลิส อินเตอร์เนชั่นแนลประเทศไทยจำกัดครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อปริวัติไผ่แก้วตำแหน่งหน้าที่รับผิดชอบ ผู้ช่วยช่าง COC ผมได้เข้ามาทำงาน ที่ศูนย์บริการสาธารณสุขลำปางหลวง การทำงานที่นี่ทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของผมดีขึ้น การใช้ชีวิตในชุมชนสะดวกขึ้น และคนในสังคมในครอบครัวทำให้ผมมีความสุขมากอีกทั้ง ด้านสุขภาพ บริหารร่างกายและจิตใจที่ดีขึ้น ตามลำดับ รวมถึงการเรียนรู้ การเก็บออม ให้ ใช้จ่ายเงินอย่างประหยัดรู้จักเก็บ เพื่ออนาคต และที่สำคัญทำให้ผมรู้จักการแบ่งปันสิ่งดี คืนให้กับสังคม ในด้าน การเชื่อม ซ่อมแซม รถเข็นของคนพิการผู้อื่นด้วย สิ่งสำคัญทั้งหมดนี้ คือสิ่งที่ผมได้มาจากการทำงาน ของ บริษัท โอลิมปัสออยล์จำกัดมหา ด้วยครับ ผมครับ
สวัสดีครับผมอดิศร นุตรัตน์ พนักงานทั่วไปศูนย์บริการสาธารณสุขลำปางหลวง การทำงานมีการพัฒนา ตนเองอย่างต่อเนื่องจากที่ไม่เคยซ่อมอะไรเป็นก็ซ่อมได้ทุกอย่างแล้วครับ เรื่องราวประทับใจได้ออกเยี่ยมบ้านร่วมกับเจ้าหน้าที่ ได้บริการ ตัดผมให้กับผู้สูงอายุผู้พิการและผู้ป่วยติดเตียงในชุมชนครับผม รู้สึกภูมิใจ ที่ได้มีส่วนร่วมในสังคมได้ร่วมกับชุมชนได้ปลูกต้นไม้ริมอ่างเก็บน้ำในหมู่บ้านครับผม อาชีพเสริม วันหยุดรับจ้างตัดผมในหมู่บ้าน ออมการออมเดือนละ 1,000 บาท ครับผม ได้เข้าร่วมโครงการ 70 วันมหัศจรรย์ของฉันทำให้ร่างกายแข็งแรงดีขึ้นมากครับผมและได้สนับสนุนโมเดลวันละ 10 บาททุกเดือนครับผม และขอขอบคุณบริษัท มอนเดลี่ประเทศไทย มอนเดลี่อินเตอร์เนชั่นแนลประเทศไทยจำกัดครับที่ได้ให้การสนับสนุนครับผมครับ
สวัสดีครับผมสุภชัยพันคำ ได้ เป็นพนักงาน คนพิการ ประเภท ความเคลื่อนไหวครับผม ขอขอบคุณบริษัทนวศรี แมนยู เวสติ้งจำกัด ที่ให้ผมมีโอกาสทำงานที่ เทศบาลตำบล ลำปางหลวง ก็ขอขอบคุณอีกครั้งที่ให้ผมมีโอกาส ในหน้าที่ จุดนี้ ผมได้รับหน้าที่ ดูแลการเกษตร หน้าที่เทศบาล ตำบลลำปางหลวงครับผม เงินเดือนที่ได้ก็จุนเจือครอบครัวและพ่อที่ป่วยติดเตียงครับ ผมจะพยายามทำหน้าที่ของผมให้ดีที่สุดครับผมขอขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ ผม นายสุวิทย์ นินคำ เป็นผู้พิการทางการกายภาพ ประเภทที่3ต้องขอขอบคุณบริษัท The King The QSR of Asia จำกัด ที่ได้จ้างงานคนพิการให้มีงานทำมีรายได้ไปใช้จ่ายในครอบครัว ก็ต้องดูแลพ่อกับแม่ที่ อายุมาก อายุ70กว่า ทั้งสองคนแล้วก็ลูกสาวอีกหนึ่งคนที่ กำลังเรียนหนังสืออยู่ สำหรับหน้าที่ในการงานก็เป็นช่างนวัตกรรม ที่หัวหน้าเขาได้รับมอบหมายก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด เต็มกำลังความสามารถ แล้วจะ บำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคม แล้วก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับบริษัท The QSR of Asia จำกัดขอบคุณครับ
ศูนย์บริการสาธารณสุขลำปางหลวง ได้รับการสนับสนุนการจ้างงานคนพิการบริษัทโอลิมปัสออยล์จำกัด บริษัทมอนเดริสอินเตอร์เนชั่นแนลประเทศไทยจำกัด บริษัทนวศรีแมนูแฟคเจอริ่งจำกัด บริษัทเดอะ QSR of Asia จำกัด และมูลนิธินวัตกรรมที่คอยประสานงานให้ ซึ่งคนพิการที่ทำงานในศูนย์บริการสาธารณสุขลำปางหลวง 5 คน และทำงานที่กองสาธารณสุขเทศบาลตำบลลำปางหลวง 2 คน มีการพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง เช่น คุณรามินตาจากเดิมทำแค่เรื่องเวชระเบียน ในปัจจุบันพัฒนาตนเอง เราสามารถฝึกคุณรามินตาในการห่ออุปกรณ์ทางการแพทย์และนึ่งได้ และสามารถช่วยเภสัชกรจัดยาได้ และคุณเพนจากเดิมแค่ออกเยี่ยมบ้านกับเจ้าหน้าที่และทำความสะอาด ตอนนี้สามารถวัดความดันและทำหัตถการที่ช่วยเหลือผู้ป่วยได้ สามารถช่วยเจ้าหน้าที่พยาบาลดูแลคนไข้เบื้องต้นได้ มีความรู้ด้านสุขภาพมากขึ้น และคุณธงชัย คุณปริวัติ และคุณอดิศร สามารถซ่อมกายอุปกรณ์ต่างๆ ได้เพิ่มขึ้น ซึ่งทำให้หน่วยงานลดภาระค่าใช้จ่ายในการจ้างงานเพิ่ม และทำให้การบริการของศูนย์บริการสาธารณสุขลำปางหลวง สามารถอำนวยความสะดวกแก่ผู้ใช้บริการได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น และทางศูนย์บริการสาธารณสุขลำปางหลวง มีแนวทางในการพัฒนางานคนพิการมากขึ้นคือ ทางเราพยายามส่งคนพิการเข้าร่วมอบรมรับความรู้ตามความสามารถของคนพิการอย่างต่อเนื่อง เพื่อพัฒนางานและพัฒนาคนพิการให้มีความรู้และมี connection ให้มากขึ้น เพื่อเพิ่มความมั่นใจและความสามารถของคนพิการค่ะ
พวกเราขอขอบคุณบริษัทโอลิมปัสออยล์จำกัด ที่สนับสนุนการจ้างงานทำให้ดิฉันและเพื่อนของดิฉันได้มีงานทำ พวกเราจะตั้งใจทำงานให้ดีที่สุดค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอขอบคุณบริษัทมอนเดลิสอินเตอร์เนชั่นแนลประเทศไทยจำกัดที่สนับสนุนพวกเราให้มีงานทำพวกเราจะตั้งใจทำงานให้ดีที่สุดครับผมขอบคุณครับ
ค่ะในฐานะของนจพ.ศูนย์บริการสาธารณสุขลำปางหลวงนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณ บริษัทโอลิมปัสออยล์จำกัด บริษัทมอนเดอริสอินเตอร์เนชั่นแนลประเทศไทยจำกัด บริษัท The QSR of Asia จำกัด และบริษัทนวศรีเมนูแฟคเจอริ่งจำกัดนะคะ ที่ให้การสนับสนุนนะคะ จ้างงานคนพิการให้แก่หน่วยงานนะคะ ซึ่งเราได้รับการสนับสนุนมาเป็นอย่างดีนะคะ คนพิการที่อยู่กับเรานะคะ สามารถช่วยงานของเราและช่วยเหลือ คนในชุมชนของเรานะคะ ซึ่งเป็นประโยชน์มากนะคะต่อหน่วยงานและชุมชนค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะ